เช้านี้อยู่ทะเลค่ะ มาหาหอย มานั่งถ้าน้ำลง ทะเลนี่เป็นอันยากะทะละ ไอ้ตาอากาศบางปูนบ่ ไอ้บ่อ้วน มาหาหอยเด้อค่ะ มาหาหอยตลับ ข้างๆ ข้างๆ เนาะ โอ้ ปลาตีน ปลาตีน ปลาตีนลอยน้ำนะพี่น้อง ต้นสะเดาเนาะนี่ ต้นสะเดา สะเดาก็บ่มีแล้ว ผักขี้เหล็กกะป่งนำบ่ทันแล้วพี่น้อง ขี้เหล็กกะป่งนำบ่ทัน ปลาตีนเด้ออยู่นั่นน่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ พุ้นได้ พุ้น ธรรมชาติสวยงามเนาะ แคมทะเลยามมื้อเช้า คนบ่มีเด้อ น้ำกำลังลง คนกำลังมาเนาะ ปลาเด้อ ปลา ทะเลเนาะพี่น้องเนาะ มาหาหอยเนาะ ทะเลตัวนี้มันตรงกันตาอากาศบางปู อยู่ใกล้ๆ กัน มากับพ่อใหญ่เบนเด้อมื้อนี้ มานั่งถ่าน้ำลงจะหาหอย พู้น คนหาปลาหลายหลาย คนขี่เรือกลางทะเลอยู่ มาหาปลา หาปลากระบอกกับปลากระทง เอาไปขายส่งตลาด พู้น พอแล้วเนาะ ก็ได้ปลาหลายแล้วเมื่อละ น้ำกำลังลงเนาะ